รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางช่องททบห้าทุกเช้าวันอาทิตย์เวลาหกโมงเช้านะคะค่ะวันนี้นะคะจิ๊บก็ได้อยู่ที่วัดข่อยนะคะตำบลคลองกระแชงอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะค่ะและภายในวัดนะคะมีสาระดีๆเกี่ยวกับงานบุญนะคะมาฝากท่านสาธุชนและผู้ชมรายการทุกๆท่านนะคะภายในวัดนะคะจะมีงานอะไรกันบ้างเดี๋ยวน้องจิ๊บนะคะจะพาท่านสาธุชนผู้ใจบุญทุกๆท่านนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดข่อยและภายในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะคะที่วัดข่อยจะมีงานเททองนะคะและก็มีงานหล่อระฆังนะคะถึงห้าใบเดี๋ยวตามน้องจิ๊บนะคะเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดข่อยและกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์สวยงามภายในวัดข่อยกันเลยค่ะ
ขอเจริญพรท่านสาธุชนและพุทธบริษัททั้งหลายอาตมาภาพ พระครูประโชติวชิรากรเจ้าอาวาสวัดข่อยอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีวันนี้มีคณะญาติโยมทั้งหลายนำมาเที่ยวมากราบพระมาขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองคือวัดข่อยนี้คือเป็นวัดที่เก่าแก่ ที่ท่านทั้งหลายได้เห็นในอุโบสถนี้ อุโบสถนี้สร้างมาคศสองสี่ศูนย์ศูนย์เมื่อรวมอายุแล้ว อุโบสถหลังนี้อายุประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดปีเป็นอุโบสถหลังเก่า แต่ได้ สร้างขึ้นมาใหม่ในขณะนี้ ก็สร้างมาแล้ว ประมาณสามปีเกือบสี่ปี ก็ยังไม่สำเร็จ เพราะฉะนั้นถ้าท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้เห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ถ้าบุคคลใดมีกำลังที่จะมาร่วมสร้าง อุโบสถ หรือศาสนวัตถุ ทางวัดข่อยก็ขอเชิญทุกท่านทุกคนนะที่มีจิตใจที่เป็นบุญเพราะฉะนั้นทางวัด ก็ขอเชิญ ท่านทั้งหลายนำมาร่วมบุญในวัดข่อยกัน วันที่ ยี่สิบสี่ ตรงกับวันอาทิตย์มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางวัดข่อยมีการหล่อพระหล่อระฆังขอเชิญท่านสาธุชน ผู้ใจบุญทั้งหลาย มาร่วมกัน หล่อพระ เพื่อประดิษฐานไว้ที่หน้าอุโบสถ และหลังอุโบสถ ส่วนระฆังนั้น หล่อขึ้นสู่หอระฆัง จำนวน ห้าใบด้วยกัน เพราะฉะนั้น คณะเจ้าภาพ ที่มีความอุตสาหะ ในการหล่อในครั้งนี้ก็คือคุณมนูน คุณธนวรรณรุ่งเสรีชัย ซึ่งเป็นเจ้าภาพหลัก ตลอดทั้งคณะญาติโยมและท่านสาธุชนทั้งหลายที่เป็นเจ้าภาพกัน เพราะฉะนั้นวันอาทิตย์ก็ขอเชิญ คณะญาติโยมและท่านสาธุชนทั้งหลายมาร่วมกันหล่อพระหล่อระฆัง เพื่อเป็น นิมิตหมายและเป็นสิริมงคลให้กับตัวของเราเองโอกาสนี้ก็ขออนุโมทนาบุญและกุศล ที่ท่านคณะเจ้าภาพและท่านสาธุชนทั้งหลายได้มาร่วมกัน ด้วยกาย สามัคคี วาจาสามัคคีและใจสามัคคี ดังที่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าสุขาสังคสะสามัคคี คือความพร้อมเพรียงในหมู่คณะนั้นย่อมนำความสุขมาให้ เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนาบุญและกุศล กับท่านคณะเจ้าภาพ เพราะฉะนั้นขอให้บุญทั้งหลายทั้งปวงที่เราท่านทั้งหลายทำไว้ดีแล้วดังที่พระเจ้าทรงตรัสว่าขุนทรัพย์คือบุญ เป็นขุนทรัพย์ที่ผู้ใดเป็นหญิงก็ตามเป็นชายก็ตามฝังไว้ดีแล้วขุนทรัพย์เหล่านั้นย่อมติดตามตนไปประดุจเงาติดตามตัวเข้าไปฉันใดก็ฉันนั้นขอให้บุญที่เราได้กระทำในวันนี้จงมารักษาท่านคณะเจ้าภาพ และท่านสาธุชนทั้งหลายจงมีแต่ความสุขและความเจริญให้มีความสุขกายและสุขใจ ให้มีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติสติคิดสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยถูกต้องตามทำนองของธรรมแล้วขอให้บุญนั้นจงสำเร็จและจงสำเร็จและจงสำเร็จแก่ท่านคณะเจ้าภาพและท่านสาธุชนทั้งหลายทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร